ได้ยินเสียงแล้วก็มาได้นะครับ หลังเวทีเลยนะครับ แต่ตอนนี้โชว์ของเราที่เราเกริ่นไว้เมื่อสักครู่นี้ครับ
พร้อมแล้วนะฮะ
นาฏมวยไทยนะฮะซึ่งเป็นศิลปะนะครับป้องกันตัวของไทยแท้แต่โบราณ
ครับ
ค่ะ
นะฮะรับรองว่าเจ๋งเท่และสุดยอดเลย
ครับ
เออขอเสียง
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับ
ขอเสียงปรบมือหน่อยครับ
นาฏมวยไทยครับ
2,200 ถึง 2,300 นะครับ เตรียมตัวรับของ สำหรับคิว ที่ 2,200 ถึง 2,300 เข้าแถวเลยนะครับ
ก็วันนี้นะคะบรรยากาศดีมากมากเลยค่ะน้องๆมากันเยอะมากแล้วก็ที่สำคัญอากาศดีมากด้วยค่ะมีลมตลอดเลยไม่ร้อนน้องๆก็ ทั้งเล่นเกมกันอย่างสนุก
เรามาด้วยเล่นเกมด้วยเด็กที่นี่มาเยอะมากนะแล้วก็มีของที่น่ารักมา งานวันเด็กนี่
ลูกโป่งอยากได้ไหมอาจารย์อยากให้เลย
ตอนนี้ก็มีละครช่อง 3
ได้เกิดมาเป็นคนไทยได้อยู่บนพื้นดินไทยอารยธรรมยิ่งใหญ่ยั่งยืน บรรพบุรุษของเราท่านใช้แม่ไม้มวยไทยปกป้องแผ่นดินเอาไว้เพื่อลูกหลานเราภูมิใจ สายเลือดไทยไม่อายใครจะยึดแดนดินถิ่นใด ใด หัวใจไทยไม่เคยจะแพ้